ต้นหอมขำทั้งน้ำตางานเริ่มทยอยมาคอนเฟิร์มว่าแคนเซิล คนบันเทิงคอมเมนต์รัวๆทำเอาแทบจะขำไม่ออกกันเลยทีเดียวสำหรับดีเจสาวอารมณ์ดี ต้นหอมศกุนตลาเทียนไพโรจน์ที่ถูกยกเลิกงานอย่างรัวๆเมื่อเกิดการแพร่ระบาดของโควิด-19 อีกระลอก โดยล่าสุดต้นหอมได้โพสต์ข้อความไว้ว่า งานนี้เริ่มทยอยโทรมาคอนเฟิร์มละ คอนเฟิร์มว่าแคนเซิลเกียมตัวเจอฉันในแฟนเพจทุกวันละ จะเปิดร้านขายขนมกินกันให้อ้วนไปเลย ฮ่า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 โอ้ยอีโควิดงานนี้คนบันเทิงต่างเข้ามาคอมเมนต์กันกระจาย อาทิ ตั๊กสิริพร มันมาแน่ ชัวร์ออดิโอเลยใช่ไหมลูก ใบเตยอาสยาม เหมือนวนมา loop เดิม แบบจะดีๆอยู่แล้ว แต่ก็ต้อง stay home ฮ่าฮ่าไดไดอาน่า วน loop มาก ชมพูฟรุตตี้ ขายด้วยขายอะไรดีวะพี่อะ หญิงแย้ ฮือ อีกหน่อยลูกจะขายกีละ เป็นต้น ขอขอบคุณภาพดีเจต้นหอม ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว สนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ